นักหนาใต้ต้นสาระประสูติพระกุมาราวิสาขบูชาก่อนพุทธกาลพระบาทแต่พื้นลุกขึ้นยืนขยับดอกบัวรองรับ อย่างปาฏิหาริย์ดำเนินเจ็ดเก้ากล่าวคำอุทานล้อมด้วยบริวารทั้งหญิงทั้งชายได้ทรงพระนาม ได้ทรงพระนามว่าพระสิทธัตถะพราหมณ์กรพันยักษ์ได้มาทำนายรูปลักษณะสุดจะงามทั้งกายถ้าบวชก็จะได้เป็นพระศาสดามาทรงพระเยาว์ปัญญาเปรื่องปราดเรียน18 ศาสตร์สำเร็จวิชา16 พรรษาได้เข้าวิวา